เบ็น แม็คดาเนียล หนุ่มนักธุรกิจผู้ไม่ประสบความสำเร็จในชีวิต เขาอยากหนีออกจากความผิดพลาดทางธุรกิจและชีวิตส่วนตัวที่ล้มเหลวเพื่อมาตั้งหลักใหม่ เขาจึงกลับมาอาศัยอยู่ที่บ้านของพ่อแม่ ซึ่งไม่ไกลจากแหล่งท่องเที่ยวชื่อดัง Vortex Spring สถานที่ตั้งแคมป์อันสวยงาม และแหล่งดำน้ำที่มีชื่อเสียง และที่นี่เองคือจุดเริ่มต้นของเหตุสลดที่น่าฉงน และเรื่องราวอาชญากรรม การหลอกลวงและความตายที่หาคำตอบไม่ได้ มาร่วมไขปริศนาการดำดิ่งติดตายใต้น้ำกับลุงเอ็ดเกร็ดชีวิต เพราะทุกชีวิตมีเรื่องราว และทุกเรื่องราวมีข้อคิดและความน่าฉงนสนเท่ให้ได้ติดตาม ท่านที่ชื่นชอบเรื่องราวแบบนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ลุงเอ็ดเกร็ดชีวิตกันด้วยนะครับสำหรับท่านที่กดติดตามไว้ก็จะได้รับการแจ้งเตือนทุกครั้งที่มีคลิปใหม่ๆออกมาให้ได้ชมกัน ถ้าพร้อมแล้วไปชมเรื่องราวดิ่งติดตายได้เลยครับ เบ็น แม็คดาเนียล หนุ่มวัย 30 ปีจากเมืองคอลิเอวิล รัฐเทนเนสซี สหรัฐอเมริกา เขาเป็นเจ้าของธุรกิจก่อสร้างที่กำลังสร้างเนื้อสร้างตัว เบนรักชีวิตกลางแจ้งมาตั้งแต่เด็ก เขาถือเป็นนักปีนผาตัวยง และเขายังรักการว่ายน้ำ การดำน้ำมาตลอดอีกด้วย ในช่วงปี 2010 เป็นช่วงชีวิตที่ยากลำบากของเบน แม็คดาเนียล เพราะมันเต็มไปด้วยเรื่องราวความโศกเศร้า ความเจ็บปวด และโชคร้าย เขาเพิ่งผ่านการหย่าร้างกับภรรยาเก่ามา และบริษัทก่อสร้างของเขาเกิดล้มละลาย พร้อมมีภาระหนี้สินกับสรรพากรอีกต่างหาก เบนกลุ้มใจมาก ไม่รู้จะทำอย่างไรต่อไปกับชีวิต เขาจึงกลับมาอยู่ที่บ้านพ่อแม่ เพื่อตั้งหลักและมองหาลู่ทางใหม่ๆ หลังผ่านอุปสรรคและความสะเทือนใจต่างๆมากมาย พ่อแม่ของเบนเห็นว่าลูกชายยังไม่พร้อมที่จะออกไปสร้างอาชีพการงานครั้งใหม่ พวกเขาจึงขอให้เบนหยุดพักผ่อนให้สบายใจซะก่อนเพื่อคิดหาหนทางตั้งหลักอีกครั้ง โดยพ่อกับแม่ได้ยกบ้านพักที่ชายหาดในซานตาโรซาบีชฟลอริดาให้เป็นที่พักชั่วคราวของเบน เบนย้ายไปที่นั่นพร้อมกับเจ้าสปูเนอร์ สุนัขพันธุ์ลาบราดอร์สีช็อกโกแลตที่เขาเลี้ยงไว้ ในระหว่างการพักผ่อนและใช้ความคิดอยู่ที่บ้านริมหาดนั้น เบนเกิดความคิดว่าเขาควรหาอะไรที่เขาชอบทำในระหว่างนี้ มันอาจจะช่วยให้เขาค้นพบอะไรใหม่ๆในชีวิตก็ได้ จากจุดนี้เองเขาจึงออกเดินทางเพื่อทำสิ่งที่เขารักมาตั้งแต่เด็กๆ นั่นก็คือการดำน้ำ เขาเลือกที่จะไปดำน้ำท่องเที่ยวพักผ่อนที่ Vortex Spring แหล่งท่องเที่ยวชื่อดังที่อยู่ไม่ไกลจากบ้านของเขานัก ซึ่งที่นี่เป็นสถานที่ท่องเที่ยวยอดนิยม ประเภทแคมปิ้งและการดำน้ำ โดยมีโลเวล เคลลี่ผู้ได้รับสัมปทานเป็นเจ้าของและผู้ดำเนินกิจการ Vortex Spring มีสระน้ำจืดธรรมชาติขนาดใหญ่ อารมณ์คล้ายสวนน้ำ มีทั้งส่วนที่ตื้นและลึก ถือเป็นสถานที่ดำน้ำที่ใหญ่ที่สุดในฟลอริดาเลยทีเดียว ในจุดที่เป็นพื้นที่น้ำลึกเมื่อลงไปใต้น้ำจะมีเส้นทางเข้าสู่ถ้ำใต้น้ำและโถงถ้ำลึกลับ ซับซ้อนที่อนุญาตให้ลงไปได้เฉพาะนักดำน้ำที่เชี่ยวชาญ และมีใบรับรองชนิดพิเศษเท่านั้น โดยทางเข้าถ้ำจะอยู่ลึกลงไปจากผิวน้ำถึง 18 เมตร และมีปากทางเข้าถ้ำขนาด2เมตร70คูณ3เมตร70 ซึ่งสามารถเข้าไปได้ลึกถึง 94 เมตร และต่อจากตรงนี้จะเป็นจุดอันตรายที่ถูกปิดไว้ด้วยตะแกรงเหล็ก และล็อกด้วยกุญแจ พร้อมมีป้ายเตือนที่น่าตกใจว่า อย่าเข้าไปเลยอาจถึงแก่ชีวิตได้ ไม่มีอะไรที่น่าเข้าไปให้ต้องตายอยู่ในนั้นหรอก ในส่วนนี้จึงไม่อนุญาตให้นักดำน้ำทั่วไปเข้าไปได้ เว้นแต่จะเป็นนักดำน้ำที่เชี่ยวชาญ และได้รับใบรับรองการดำน้ำในถ้ำชนิดพิเศษเท่านั้น โดยผู้ที่จะเข้าไปต้องแจ้งให้เจ้าหน้าที่ของ Vortex Spring มาเป็นผู้เปิดล็อกประตูให้ และต้องพาเจ้าหน้าที่เข้าไปด้วยในระหว่างการดำน้ำเพื่อความปลอดภัย เนื่องจากหลายปีที่ผ่านมา มีนักดำน้ำเข้าไปเสียชีวิตในถ้ำแห่งนี้กว่า 13 คนแล้ว ในขณะที่ทำการสำรวจถ้ำ สำหรับเบ็น แม็คดาเนียลเนี่ยเขามีพื้นฐานด้านการดำน้ำอยู่แล้วนะครับ คือเนื่องจากว่าเขาชอบและเขาก็สนใจมาตั้งแต่เด็กเนี่ย เขาก็ได้ฝึกฝนแล้วก็เรียนรู้เรื่องของการดำน้ำมาตลอดนะครับ แต่ว่ามันก็เป็นในระดับพื้นฐานเท่านั้นแหละนะครับ ตอนนี้พอเขา ใช้เวลาพักผ่อน มาทำสิ่งที่เขาชอบเนี่ยด้วยการมาดำน้ำที่ Vortex Spring เนี่ย พอเข้ามาบ่อยๆเข้าบ่อยๆเข้าเนี่ยเขาก็เริ่ม รู้สึกว่าเฮ้ย ทำไมเขาไม่ทำเป็นอาชีพซะเลยนะครับ เพราะว่าเขา มีความสามารถอยู่แล้ว และเขาก็ชื่นชอบมันด้วย พอเขาเกิดความคิดว่าถ้าอย่างนั้น มาทำเป็นอาชีพซะเลยเนี่ย พอแว็บนี้มันเข้ามาในหัวเขาเนี่ยเขาก็เลยคิดว่าถ้าอย่างนั้นเขาก็ต้อง ไปศึกษาเรียนรู้เพิ่มเติมนะครับ เพื่อที่จะ สอบให้ได้ ใบรับรองต่างๆนะครับไม่ใช่ว่าอยู่ๆแล้วคุณจะไปเป็นครูสอนดำน้ำใครก็ได้นะครับก็ต้องไปฝึกไปเรียนแล้วก็ไปสอบจนได้ใบรับรอง เปิดเป็นศูนย์ดำน้ำของตัวเองเป็นธุรกิจใหม่ที่เขาตั้งใจจะทำขึ้น ในระยะเวลาเพียงไม่กี่เดือนเบ็น แม็คดาเนียลมาฝึกดำน้ำที่นี่บ่อยมากจนทำให้เขารู้จักและสนิทสนมกับเจ้าหน้าที่และผู้มาท่องเที่ยวหลายคน ไม่นานเบนก็ได้รับใบรับรองการดำน้ำในสระที่เรียกว่า OW หรือ Open Water ซึ่งเป็นใบรับรองที่ให้ไว้เพื่อรับรองว่าเบนสามารถดำน้ำในพื้นที่เปิดโล่งที่มีความลึกได้ไม่เกิน 15 เมตรเท่านั้น เขายังไม่สามารถที่จะไปดำน้ำตามถ้ำหรือในจุดที่มีความลึกมากกว่า 15 เมตรได้ แต่นั่นไม่ใช่เบนแน่นอน เขาเป็นชายหนุ่มที่มีความเชื่อมั่นในตัวเองสูง และบ้าบินคนหนึ่ง แม้เขาจะยังไม่ได้รับการรับรองให้ดำน้ำลึกในถ้ำได้ แต่เขาก็อยากที่จะลงไปในถ้ำใต้น้ำของ Vortex Spring ที่ว่าลึกและยาก ทั้งๆที่เขาเพิ่งเรียนและฝึกได้ไม่นาน ในวันที่ 18 สิงหาคม ปี 2010 เหตุร้ายก็เกิดขึ้น เมื่อเบนกลับมาที่ Vortex Spring อีกครั้ง เขาลงดำน้ำในตอนเช้า และดำน้ำอีกครั้งตอนเที่ยง นักดำน้ำคนอื่นๆ ที่ลงไปดำน้ำอยู่ในช่วงเวลาเดียวกับเขา เห็นเขาพยายามสำรวจทางเข้าในพื้นที่หวงห้าม ที่ปิดล็อกเอาไว้ เหมือนกับว่าเขากำลังวางแผนอะไรบางอย่าง หลังจากนั้นเขาก็โผล่ขึ้นมา และเข้าไปในร้านดำน้ำเพื่อเติมถังอากาศ เขาใช้เวลาที่เหลือในช่วงบ่ายในการทดสอบอุปกรณ์ และบันทึกข้อมูลลงในบันทึกการดำน้ำของเขา เย็นวันนั้นเบนเตรียมตัวลงดำน้ำอีกครั้ง เขาโทรหาแม่โดยใช้โทรศัพท์มือถือ และนี่คือการติดต่อครั้งสุดท้ายกับครอบครัวของเขา นอกจากนี้เขายังโทรหาเพื่อน โดยฝากข้อความไว้ใน voicemail เพื่อบอกเล่าความตื่นเต้นเกี่ยวกับการดำน้ำของเขาให้เพื่อนฟัง จนเวลาประมาณ 1 ทุ่มครึ่งเบนก็กลับลงไปในน้ำอีกครั้ง บังเอิญมีเจ้าหน้าที่ดำน้ำของ Vortex Spring 2 คน คือชัคโครนิน และเอ็ดดูอาโด ทาลานกำลังดำน้ำกลับขึ้นมา หลังตรวจสอบความเรียบร้อยในถ้ำใต้น้ำเสร็จสิ้น และเตรียมตัวจะกลับบ้าน พวกเขาเห็นเบนกำลังลงจากเรือ โดยสวมหมวกกันน็อกพร้อมไฟที่เปิดอยู่ทำให้เจ้าหน้าที่ทั้งสอง รู้ว่าเบนตั้งใจจะลงไปสำรวจอุโมงค์อีกครั้งในตอนมืดนี้ เอ็ดดูอาโดและนักดำน้ำคนอื่นๆ ที่เห็นเขาตั้งแต่ในช่วงบ่ายต่างสงสัยมาสักพักแล้วว่าเบนต้องการจะหลบเข้าไปในส่วนพื้นที่หวงห้ามนี้ และเพื่อป้องกันไม่ให้เขาทำแบบนั้น เอ็ดดูอาโดจึงตามเข้าไป และเนื่องจากเอดูอาโดรู้จักกับเบนเพราะเป็นลูกค้าที่มาใช้บริการเป็นประจำเขาจึงคิดว่ามันน่าจะปลอดภัยกับเบนมากกว่าหากยอมเปิดประตูให้เขาดีกว่าปล่อยให้เขามัวดำน้ำควานหาทางเข้าในจุดอื่นๆอยู่แบบนี้ซึ่งหากปล่อยให้เขาทำต่อไปเขาอาจหมดอากาศหรือไปติดตายอยู่ที่ซอกหลืบไหนซะก่อนก็ได้เอ็ดดูอาโดจึงได้เปิดประตูให้เบนเข้าไปในที่สุดแต่ความผิดพลาดร้ายแรงของเอ็ดดูอาโดก็เกิดขึ้นเมื่อเขาเปิดประตูให้เบนแต่เขาไม่ได้ตามเข้าไปด้วยอาจจะด้วยอากาศในถังของเอ็ดดูอาโดไม่เพียงพอหรือเพราะมันหมดเวลาทำงานของเขาแล้วหรือด้วยเหตุใดก็ตามเอ็ดดูอาโดดำน้ำกลับออกมาทันทีและนั่นคือครั้งสุดท้ายที่มีคนพบเห็นเบ็น แม็คดาเนียล
3 วันผ่านไปนะครับมีคนสังเกตเห็นว่ารถของเบนเนี่ยมันจอดอยู่ที่เดิมตรงนี้นานและไม่ได้ขยับเขยื้อนไปไหนเลยแล้วก็ไม่รู้ว่าเจ้าของรถเนี่ยหายไปไหนด้วยนะครับทางเจ้าหน้าที่เองเขาก็สังเกตเห็นเขาก็เลยเดินมาดูที่รถเพราะว่าใครๆเนี่ยก็รู้จักเบนนะครับเพราะว่าเขาเป็นลูกค้าประจำของที่นี่แล้วมาบ่อยจนเจ้าหน้าที่ก็รู้จักผู้คนที่เป็นนักท่องเที่ยวที่มาประจำก็รู้จักเขานะครับพอเจ้าหน้าที่ไปถึงที่รถเนี่ยเขาไปตรวจดูก็ปรากฏว่ารถเนี่ยยังถูกล็อกอยู่อย่างดีนะครับไม่มีการถูกงัดแงะใดๆนะครับมองเข้าไปที่รถก็มีของมีอะไรวางอยู่ไม่มีการถูกหรือถูกค้นโดยเฉพาะอย่างยิ่งสำคัญเลยคือกระเป๋าสตางค์กับโทรศัพท์มือถือก็ยังคงอยู่ในรถนะครับไม่ได้หายไปไหนก็เลยเกิดความสงสัยขึ้นมาว่าแล้วเจ้าตัวเนี่ยคือตัวเบนเองเนี่ยหายไปไหนล่ะทางเจ้าหน้าที่เขาก็เลยไปเดินสอบถามกับบรรดาผู้คนที่พอจะรู้จักเบนบ้างว่าได้เห็นเบนบ้างไหมทุกคนก็ส่ายหน้าบอกว่าไม่เห็นเบนเนี่ยนานแล้วนะครับหลายวันแล้วแต่เห็นรถเนี่ยจอดอยู่อย่างนี้แหละทางเจ้าหน้าที่ก็เลยเริ่มเป็นกังวลนะครับว่าเบนเนี่ยได้หายตัวไปเขาก็เลยรีบไปโทรศัพท์แจ้งกับทางนายอำเภอแล้วก็ตำรวจนะครับให้ทราบว่ามีนักท่องเที่ยวหายไปจาก Vortex Spring
เจ้าหน้าที่ของ Vortex Spring รีบโทรแจ้งสำนักงานนายอำเภอว่ามีนักท่องเที่ยวหายตัวไปนายอำเภอและเจ้าหน้าที่ตำรวจจึงรุดมายังที่เกิดเหตุโดยทันทีพวกเขาดูที่เกิดเหตุและสอบปากคำเจ้าหน้าที่ของ Vortex Spring รวมทั้งเอ็ดดูอาโดด้วยเขาได้นำนักดำน้ำของตำรวจดำน้ำลงไปดูในจุดที่เขาพบเบนเป็นครั้งสุดท้าย และแล้วการกู้ภัยในถ้ำใต้น้ำอันซับซ้อนก็ได้เริ่มต้นขึ้น เพราะหลังประตูในพื้นที่หวงห้ามนั้นเป็นจุดอันตราย มีความคับแคบมาก ต้องเป็นนักดำน้ำที่มีความเชี่ยวชาญเท่านั้น จึงจะผ่านเข้าไปได้ เพราะพื้นที่ภายในถ้ำส่วนนี้จะค่อยๆ แคบลงเรื่อยๆ ความสูงของเพดานถ้ำจะลดลงเหลือเพียง 30 เซนติเมตร กว้าง 91 เซนติเมตร เมื่อผ่านจุดนี้ไปแล้ว นักดำน้ำจะไม่สามารถหันตัวกลับได้ หากผ่านไปไม่ได้ หรือติดอยู่ทางเลือกเดียวคือต้องถอยหลังออกมาเท่านั้น จนเมื่อถึงจุดที่แคบที่สุด ความสูงของเพดานถ้ำจะลดลงมาอีกเหลือเพียง 20 เซนติเมตร กว้างเพียง 60 เซนติเมตรเท่านั้น ข่าวการหายตัวไปของเบนเริ่มแพร่กระจายออกไปสำนักงานในอำเภอและตำรวจซึ่งเป็นผู้นำการสืบสวนพบว่าพวกเขาไม่สามารถทำภารกิจใต้น้ำเช่นนี้ได้ จึงขอความช่วยเหลือจากเหล่านักดำน้ำผู้เชี่ยวชาญ พวกเขาพบว่ามีคนเพียงไม่กี่คนบนโลกที่สามารถทำภารกิจกู้ภัยเช่นนี้ได้ ในที่สุดพวกเขาก็ได้เจฟ ลอฟลินมาช่วยในการบริหารจัดการร่วมกับกลุ่มนักดำน้ำผู้เชี่ยวชาญ 8 คน โดยแบ่งเป็น 3 ทีม ซึ่งดำน้ำเป็นเวลาหลายชั่วโมงสลับกันไปเป็นเวลาหลายวัน นักดำน้ำมากประสบการณ์ดำดิ่งลงไปค้นหาในถ้ำและอุโมงค์อยู่หลายวัน ตรวจสอบทุกซอกทุกมุม ทุกรอยแยกในก้อนหิน เท่าที่พวกเขาจะเข้าไปได้ นักดำน้ำต่างประเมินว่าการกู้ภัยในครั้งนี้เป็นภารกิจที่อันตรายมาก และมีนักดำน้ำกู้ภัย2คนเกือบต้องสังเวยชีวิตให้กับการค้นหาเบ็น แม็คดาเนียลในครั้งนี้ หลังจากดำน้ำค้นหากันอยู่หลายวัน ก็ไม่มีใครพบศพของเบน พบเพียงอุปกรณ์บางส่วนของเขา คือถังออกซิเจนสำรองสำหรับการดำน้ำระยะไกลจำนวน3ถังที่มีชื่อของเขาติดอยู่ แต่เมื่อนำมาตรวจสอบก็พบสิ่งที่ผิดปกติบางอย่าง คือถังทั้ง3มีแต่อากาศ แต่ไม่ได้มีส่วนผสมของก๊าซที่จะช่วยในการหายใจ และถังทั้ง3ถูกวางอยู่ใกล้กันมากเกินไป ถังหนึ่งอยู่ที่ทางเข้าถ้ำและอีก2ถังวางอยู่ข้างในถ้ำซึ่งห่างจากถังแรกเพียงเล็กน้อย โดยถังแรกมีอากาศอยู่เต็ม ถังที่2มีอากาศอยู่เพียงครึ่งหนึ่ง และถังสุดท้ายกลับว่างเปล่า ซึ่งเป็นสิ่งที่ผิดปกติอย่างยิ่ง เกิดเป็นข้อน่าสงสัยว่าใครเป็นคนวางไว้และวางไว้ทำไม นอกจากถังออกซิเจนดังกล่าวแล้ว ก็ไม่พบหลักฐานอื่นใดที่แสดงว่าเขาเข้ามาลึกถึงด้านในนี้ และเมื่อตำรวจไปตรวจค้นที่บ้านของเบน พวกเขาก็พบบันทึกการดำน้ำและการวาดแผนที่การดำน้ำของเขา ตำรวจได้ให้ผู้เชี่ยวชาญด้านการดำน้ำตรวจสอบ พบว่าการเขียนบันทึกและแผนที่ของเขานั้น มันดูมั่วมาก และดูเหมือนเขาเร่งรีบเร่งร้อน เพราะมีจุดผิดพลาดหลายจุด เขาได้เข้าเรียนหลักสูตรการดำน้ำต่างๆมากมายในระยะเวลาอันสั้นแต่เขาเรียนไม่จบสักหลักสูตรดูเหมือนว่าเขากำลังเร่งรีบในการเรียนดำน้ำอย่างมาก นอกจากนี้ตำรวจยังพบแฟ้มที่เต็มไปด้วยใบอนุญาตดำน้ำชั่วคราวที่บ้านของเขาดูเหมือนว่าเบนจะเดินทางจากศูนย์ดำน้ำแห่งหนึ่งไปยังศูนย์ดำน้ำอีกแห่งหนึ่งคล้ายกับว่าเขากำลังพยายามสร้างความน่าเชื่อถือให้คนเห็นว่าเขามีประสบการณ์ในการดำน้ำในระดับหนึ่งแล้ว และในข้อความเสียงที่เขาโทรไปหาเพื่อนครั้งสุดท้ายก่อนหายตัวไปเบนบอกเพื่อนว่ามีศูนย์ดำน้ำแห่งหนึ่งติดต่อมาเพื่อต้องการจ้างเขาให้เป็นครูฝึกดำน้ำแต่แน่นอนว่ามันไม่เป็นความจริงซึ่งก็ตรงกันกับที่แฟนใหม่ของเบนได้ให้ปากคำไว้ว่าเขาตั้งใจจะเปิดสอนดำน้ำลึกและสร้างธุรกิจดำน้ำของตนเอง เมื่อตำรวจรวบรวมพยานหลักฐานและมูลเหตุจูงใจต่างๆได้เรียบร้อยพวกเขาจึงสรุปว่าการตายและศพที่หายไปของเบนแม็คดาเนียลนั้นเกิดจากอุบัติเหตุจากการจมน้ำในถ้ำจากความต้องการที่จะสร้างอาชีพใหม่ของตนเองทำให้เขาเร่งรีบในการฝึกดำน้ำลึกซึ่งมีอันตรายมากทำให้เขาเสียชีวิตในที่สุดเพียงแต่ไม่มีใครพบศพของเขาเท่านั้นซึ่งเขาอาจจะยังติดอยู่ในซอกหลืบใดซอกหลืบหนึ่งภายในถ้ำใต้น้ำของ Vortex Spring แห่งนี้ก็เป็นได้ เมื่อตำรวจสรุปเช่นนี้ทำให้พ่อแม่ของเบนต้องการได้ศพของลูกกลับขึ้นมานักดำน้ำบางคนจึงได้แนะนำให้นายอำเภอติดต่อหาเอ็ด โซเรนสันซึ่งเป็นนักดำน้ำถ้ำและนักกู้ภัยใต้น้ำอีกคนที่มีประสบการณ์มากที่สุดในโลกคนหนึ่ง เมื่อเอ็ดได้รับการติดต่อเขาก็ตัดสินใจที่จะช่วยครอบครัวที่กำลังโศกเศร้านี้ทันที เมื่อเขามาถึงเขาก็ลงดำน้ำถึง3ครั้งในวันแรกเลยทีเดียวแต่ก็เช่นเคยแม้เขาจะดำน้ำไปไกลมากกว่านักดำน้ำคนอื่นๆแล้วก็ตามแต่เขาก็ไม่พบอะไรเลย เขายังตั้งข้อสังเกตด้วยว่าไม่มีทางที่เบนแม็คดาเนียลจะมาได้ไกลและลึกขนาดนี้และไม่มีหลักฐานประกอบใดๆแม้แต่สภาพแวดล้อมในถ้ำที่แสดงให้เห็นว่ามีใครเข้ามาถึงในนี้เช่นหลักฐานรอยขีดข่วนตามเพดานถ้ำที่เกิดจากการครูดของหมวกกันน็อกกับเพดานหรือแม้แต่ร่องรอยตามพื้นทรายใต้น้ำและการเน่าเปื่อยของซากศพถ้าเขาตายติดอยู่ใต้น้ำนี้จริงๆเอ็ดโซเลนสันจึงเชื่อว่าเขาไม่ได้ติดตายอยู่ในถ้ำนี้อย่างแน่นอน
แล้วก็หายไปไหนครับ ในขณะที่การค้นหาเบนแม็คดาเนียลในคราวนี้เนี่ย ใช้ผู้เชี่ยวชาญด้านการดำน้ำระดับโลกถึง 16 คนเลยทีเดียว แล้วก็ใช้เวลาในการ ค้นหาถึง 36 วันนะครับ แต่ก็ไม่มี ใครพบอะไร ไม่มีการพบศพ ไม่มีการพบเบน ก็มีการนำเอาเรือดำน้ำขนาดเล็กควบคุมระยะไกลมาช่วยในการค้นหาด้วยนะครับ ก็ยังไม่พบอีก แต่พ่อแม่เขาก็ยังไม่ยอมแพ้นะครับยังเรียกร้องที่จะให้ทางการเนี่ยช่วยค้นหาต่อไป ทางการก็เลยเปลี่ยน พิกัดในการค้นหานะครับจากเดิมที่ค้นหากันเฉพาะแค่ใน Vortex Spring เท่านั้นเขาก็ออกมาค้นหาตาม ลำน้ำที่เป็นส่วนต่อเชื่อมออกมาจาก Vortex Spring เนี่ยก็จะมีพวกลำคลองลำธารต่างๆที่ต่อเชื่อมน้ำจากข้างในเนี่ยออกมาด้านนอก เพื่อที่จะค้นหาดูเขาก็เลยใช้เป็น เฮลิคอปเตอร์นะครับแล้วก็มี ม้ามีสุนัขแล้วมี ผู้คนประชาชนแล้วก็ ทีมงานต่างๆเนี่ยช่วยกันเดินหาตามลำน้ำต่างๆเพื่อค้นหาศพของเบนถ้ามีไหลออกมาข้างนอกนะครับ ในระยะเวลาหลายวันเลยทีเดียวรวมทั้งการเดินตรวจค้น หลายกิโลเมตรก็ยังไม่พบ อะไรเลยไม่พบศพไม่พบชิ้นส่วนไม่พบ สิ่งใดๆที่บ่งบอกว่า เบนแม็คดาเนียล จะติดตายไหลออกมา ตามลำน้ำเหล่านั้นนะครับ แต่ก็อีกครับพ่อแม่เขาก็ยังไม่ยอมแพ้ เขาก็ยังอยากจะพิสูจน์ว่า ลูกของเขาเนี่ยได้จมน้ำตายอยู่ใน Vortex Spring แห่งนี้นะครับ เขาจึงขอให้ทางการเนี่ยได้นำเอา น้ำนะครับตัวอย่างน้ำของใน Vortex Spring แล้วก็ ลำน้ำสาขาที่ไหลออกมาด้านนอกเนี่ย เอาไปตรวจเพื่อค้นหา แบคทีเรียที่เกิดจากศพว่ามี ปนเปื้อนอยู่ใน น้ำเหล่านี้หรือไม่ หากว่ามีเนี่ย ก็แสดงให้เห็นว่า เบนตายอยู่ในน้ำนี้แน่นอน แต่ถ้ามันไม่มี ก็แสดงว่าเขา ไม่ได้เสียชีวิต อยู่ในแหล่งน้ำเหล่านี้นะครับ หลังการตรวจถึง30ครั้งด้วยกันเนี่ย ก็ไม่พบแบคทีเรียดังกล่าวไม่พบสิ่งบ่งชี้ว่า มีคนตาย อยู่ในน้ำทั้งใน Vortex Spring แล้วก็ในลำน้ำสาขาที่ไหลออกมาทั้งหมด ไม่มีเลย
ความซวยจึงมาตกที่เอ็ดดูอาโดเจ้าหน้าที่ของ Vortex Spring ที่เปิดประตูให้เบนเข้าไปเขาตกเป็นผู้ต้องสงสัยเพราะเขาคือคนสุดท้ายที่อยู่กับเบน เอ็ดดูอาโดถูกนำตัวเข้าทดสอบกับเครื่องจับเท็จแต่ผลก็ออกมาว่าเขาไม่ได้โกหกส่วนความผิดที่ทำให้มีคนตายพวกเขาไม่ต้องรับผิดชอบเนื่องจากก่อนการลงดำน้ำทุกคนต้องเซ็นหนังสือสละสิทธิ์การคุ้มครองจากศูนย์ดำน้ำ Vortex Spring ก่อนแล้ว จากความพยายามค้นหาลูกชายในครั้งนี้ทำให้ครอบครัวแม็กแดเนียลต้องเสียค่าใช้จ่ายรวมๆแล้วถึง 54,000 ดอลลาร์สหรัฐ หรือประมาณ 1,800,000 บาท ซึ่งทำให้พวกเขารู้สึกหงุดหงิดมาก เพราะถึงแม้จะเสียเงินไปขนาดนี้แล้ว แต่ก็ไม่ได้ผลอะไรเป็นที่น่าพอใจ พ่อและแม่ของเขายังเชื่อว่าเบนติดอยู่ในถ้ำใต้น้ำอย่างแน่นอน แต่ตอนนี้ไม่มีนักดำน้ำที่จะลงดำไปหาให้อีก เพราะทุกคนดำน้ำดูจนหมดแล้วก็ไม่พบอะไร พวกเขาจึงประกาศให้รางวัลกับใครก็ตาม ที่กล้าหาญพอจะลงไปงมเอาศพของลูกชายของพวกเขาขึ้นมาให้ได้ โดยจะให้เงินรางวัลถึง 10,000 ดอลลาร์ หรือประมาณ 340,000 บาท ทำให้เหล่านักดำน้ำที่ช่วยค้นหามาตั้งแต่ต้นเกิดความไม่พอใจ เหมือนกับว่าไปดูถูกความกล้าหาญของพวกเขา และที่สำคัญมันจะกลายเป็นการล่อให้นักดำน้ำคนอื่นๆ เข้ามาตายในถ้ำแห่งนี้อีกด้วย แต่ความไม่แยแสของครอบครัวนี้ก็ปรากฏให้เห็นชัด แม้จะมีข่าวความไม่พอใจของเหล่านักดำน้ำทั้งหลายแพร่ออกไป แต่ครอบครัวแม็กแดเนียลกลับเพิ่มเงินรางวัลให้มากขึ้นไปอีกถึง 30,000 ดอลลาร์ หรือประมาณ 1 ล้านบาท จนกระทั่งในเดือนมีนาคมปี 2012 หลังเกิดเหตุ 2 ปี แรรี่ ฮิกกินบัตทมนักดำน้ำจากเมืองบิล็อกซี รัฐมิสซิสซิปปี ก็ได้ลงไปเสียชีวิตจริงๆ ในถ้ำวอเท็กซ์สปริงแห่งนี้ จากการพยายามลงไปหาซากศพของเบน แม็กดาเนียล โดยเขาบอกกับเพื่อนๆก่อนที่จะลงไปเสียชีวิตว่าเงินรางวัล 30,000 ดอลลาร์นั้นมันน่าดึงดูดเกินกว่าที่จะไม่ลองเสี่ยงลงไป แม้จะไม่มีใครเจอซากศพของเบนเลย แต่ครอบครัวของเขาก็ยังไม่เลิกล้มความพยายาม พวกเขาเริ่มเปลี่ยนเป้าหมายใหม่ในการตามหาโดยเริ่มคิดว่าอาจมีเหตุฆาตกรรมเกิดขึ้นกับเบนก็ได้ พวกเขาจึงได้จ้างนักสืบเอกชนเพื่อสืบค้นเกี่ยวกับเจ้าของและเจ้าหน้าที่ของ Vortex Spring ซึ่งนักสืบก็พบว่าคนจำนวนมากที่ทำงานอยู่ใน Vortex Spring มีประวัติอาชญากรรมแทบทั้งสิ้น รวมทั้งพฤติกรรมการใช้ความรุนแรงของโลเวลเคลลี่เจ้าของ Vortex Spring ซึ่งเป็นคนที่มีบุคลิกที่น่าสงสัยผนวกกับการเสียชีวิตอย่างมีเงื่อนงำของเขาที่เพิ่งเสียชีวิตไปได้ไม่นานหลังการหายตัวไปของเบนยิ่งทำให้ความเชื่อเรื่องการฆาตกรรมมีน้ำหนักมากขึ้นเพียงแต่ไม่มีหลักฐานที่ชัดเจนในการพิสูจน์เรื่องนี้ แม้เวลาจะผ่านไปหลายปีหลังจากการหายตัวไปของเบน แม็กแดเนียลทุกคนก็ยังมีข้อสงสัยและมีคำถามคาใจอยู่มากว่าความจริงคืออะไรเกิดเป็นทฤษฎีความเชื่อต่างๆมากมายในสังคมบ้างก็เชื่อว่า เขาตายติดอยู่ในถ้ำใต้น้ำของ Vortex Spring จริง บ้างก็เชื่อว่าเขาหนีไปฆ่าตัวตายอยู่ที่ไหนสักแห่ง บ้างก็เชื่อว่าเขาจัดฉากว่าตายเพื่อหนีหนี้ไป และตอนนี้เขาไปปรากฏตัวอยู่ที่อื่นที่ไม่มีใครรู้จัก และบ้างก็เชื่อว่าเขาอาจถูกฆาตกรรมระหว่างหรือหลังจากการดำน้ำครั้งสุดท้ายด้วยเหตุผลอย่างใดอย่างหนึ่ง แล้วนำศพไปทิ้งในที่ห่างไกลที่ไหนสักแห่ง แต่ที่แน่ๆ ปริศนานี้ยังคงหลอกหลอนครอบครัวแม็กแดเนียลมาจนถึงปัจจุบัน โดยพ่อและแม่เชื่อมั่นว่าลูกชายของพวกเขาไม่ได้ฆ่าตัวตายอย่างแน่นอน จนถึงวันนี้ครอบครัวแม็กแดเนียลยังคงมีความหวังว่าสักวันหนึ่งจะพบเบนลูกชายของพวกเขาและไขปริศนาการตายของเขาได้ในที่สุด และคุณผู้ชมล่ะคิดว่าอย่างไร หากชอบเรื่องราวแบบนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามและคอมเมนต์ให้ลุงเอ็ดเกร็ดชีวิตกันด้วยนะครับ ไว้พบเรื่องราวเกร็ดชีวิตในรูปแบบต่างๆได้ใหม่ในคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ขอขอบคุณและสวัสดีครับ